อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ร้านนี้ค่ะ ชื่อว่า CRAFT ESTATE อยู่ถนนราชพฤกษ์นนทบุรี1
CRAFT ESTATE นะครับก็เป็นร้านที่อยู่ติดกับสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับแล้วก็ติดอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับมีทั้งหมด 4 ชั้นรูปทรงเป็นสามเหลี่ยม ชั้นแรกนะครับก็คือเป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นบาร์กาแฟนะครับชั้นที่ 2 เป็น co-working space ครับส่วนชั้นที่ 3 เป็นร้านอาหาร ชั้น 4 เป็น rooftop bar ครับชมวิวได้แล้วก็มีดนตรีสดศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณสุพนัทชัยกล้าหาญคุณนัทสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
อาหารของเธอดูดีมากเลย เริ่มต้นกันตั้งแต่กุ้งแม่น้ำเผาสิจ๊ะ
กุ้งแม่น้ำเผาเราก็เป็นเมนูง่ายๆครับเป็นไซส์4ตัวโลครับเราใช้เตา charcoal นะครับย่างให้มันกุ้งแตกมันนะครับ
4 ตัวโลตัวนี่ต้องใหญ่ทีเดียว น้ำจิ้มเป็นยังไงจ๊ะ
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้านครับ
พรีเมียมมากๆ แต่ราคา สบายสบายไปเมนูที่สองสิ
เมนูกะเพราวากิวพีคันย่านะครับเนื้อพีคันย่าเกรดวากิวนำเข้าจากออสเตรเลียนำไปย่างบนเตาถ่านก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปคั่วกับเครื่องกะเพรา
ค่ะ ค่ะ มิหน้ากลิ่นหอมขึ้นมาสองเด้งเลย น่ารับประทานมากไปเมนูต่อสิจ๊ะ
ฉู่ฉี่ปลากระพงแดงนะครับเป็นปลากระพงแดงที่นำไปไดเอทก่อนประมาณ
ค่ะ
3-5 วัน หลังจากนั้นเราก็จะนำมาย่างบนเตาถ่านพริกแกงนะครับเป็นพริกแกงใต้นะครับที่เอาไปคั่วกะทิบนความร้อนสูงนะครับแล้วก็ราดลงไปบนปลากระพงแดง
ค่ะ เป็นฉู่ชีภาคใต้มันถึงรสถึงชาติ ไปเมนูต่อสิจ๊ะ
น้ำตกลิ้นวัวนะครับ
จ้ะ
ลิ้นวัวของเราเป็นลิ้นวัวอาร์เจนตินาครับนำไปไดเอทประมาณ 5-7 วันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นำไปซูวีประมาณ
ค่ะ
48 ชั่วโมงเพื่อให้ได้ความนุ่มหลังจากนั้นเราก็จะนำมาย่างบนเตาถ่านแล้วก็มาคลุกกับซอสแจ่ว
ว้าว ฟังจากคุณนัทพูดแล้วเป็นยังไง พิถีพิถันทุกขั้นตอน และมาถึงจานนี้ นี่
เมนูนี้ชื่อข้าวผัดสเปนแกงเผ็ดเป็ดย่างเตาถ่านเสิร์ฟแบบสเปนแต่ว่าเราใช้ข้าวรีซอตโต้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของเป็ดเป็นน่องเป็ดที่นำไปตุ๋นในน้ำมันก่อนแล้วก็เราก็ไปย่างบนเตาถ่านนะครับส่วนข้าวเนี่ยครับก็คือเป็นข้าวรีซอตโต้ที่เอาไปผัดกับแกงเผ็ดที่ใช้กับแกงเผ็ดเป็ดย่างนั่นแหละครับอีก
ค่ะ
component หนึ่งก็คือเป็นสับปะรดที่เอาไปย่างในเตาถ่านเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เมนูนี้แนะนำทานกันแบบครอบครัวและเพื่อนฝูงนะจ๊ะ สุดท้ายของหวานของเราไม่ธรรมดาจ้า
บ้าบิ่นวานิลาซอสนะครับสูตรข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำนะครับแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนอยู่ข้างในทำเป็นแบบวัฟเฟิลนะครับแล้วก็เสิร์ฟคู่กับวานิลาซอสเป็นสูตรของทางร้านครับ
ค่ะ ค่ะ ดูดีมากเลย เครื่องดื่มเราเป็นยังไงจ๊ะคุณนัท
ตัวแรกเป็น blueberry black tea นะครับอีกอันนึงครับก็คือเป็นคราฟต์โซดานะครับที่มาจากเชียงใหม่เราเป็นแหล่งรวมของคราฟต์นะครับ
ค่ะ ร้านเปิดกี่โมงจ๊ะ
ร้านเปิด 11 โมงนะครับปิด 5 ทุ่มนะครับศุกร์กับเสาร์เราปิดเที่ยงคืนครับจัดเลี้ยงทั้งร้านรองรับได้ประมาณ 200 คนนะครับ
ว้าว เหมาะเลยนะคะหรีดขอการันตีให้ CRAFT ESTATE ถนนราชพฤกษ์นนทบุรี1เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ CRAFT ESTATE ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นนทบุรี1ร้านอยู่ติดกับสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน CRAFT ESTATE คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ